Random เหตุผลที่คู่ครองในอนาคตเลือกคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอทรายทำนายไพ่ยิปซีอีกแล้ว วันนี้นะคะ เรามาดูเหตุผลนะคะที่คู่ครองในอนาคตทำไมเขาถึงเลือกคุณกัน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพลังงานบวก อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะสลับตัวตนของคุณนะ คุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหตุผล ของเขานะคะ คู่ครองของคุณ ทำไมเขาถึงเลือกคุณ อาจารย์จะเปิดไพ่แค่5ใบนะคะ ramdom สั้นๆนะโอ้โห ไพ่หล่นลงมาเยอะนะคะ เดี๋ยวขอสับอีกนิดนึง สับไพ่อีกนิดนึง โอเค พลังงานของ5ดาบ พลังงานของ3ไม้เท้า พลังงานของ The Chariot พลังงานของ The Fool พลังงานของ The Hierophant จะเรียกว่ายังไงดี คือ เหมือนกับว่าคุณน่ะ คือคนที่เอาเขาอยู่หมัด 8ดาบ คุณคืออาจจะเรียกได้ว่า เอาเขาอยู่หมัด นะคะ เหมือนกับว่ามีสิ่งดลใจแล้วกัน ทำให้เขาเนี่ยต้องยอมคุณหรือไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็ เหมือนกับเขาอ่ะ คนคนนี้เขาน่าจะแอบตามแอบส่องคุณอะมานานแล้วแหละ สามไม้เท้า คู่ครองของคุณเนี่ยเขาแอบตามแอบส่องแอบชอบคุณมานานแล้วนะคะ แล้วก็เสน่ห์ที่เขาเลือกคุณอะเขารู้สึกว่าคุณ เป็นคนที่หาตัวจับยากอะคุณดูเป็นคนร่าเริง ดูเป็นคนแบบ มีอิสระนะคะ เหมือนมันเป็น หยินหยางอะเหมือนเป็นคนที่ตรงข้ามกับเขาอะ คุณดูแบบ friendly คุณดูแบบไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณเจ้าชู้นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เหมือนคุณเป็นคนดีอะ คุณเป็นคนที่ ถ้าเรียกได้ว่า มีศีลเสมอกันแล้วกันนะคะ กับเขา เขารู้สึกเนี้ย เขารู้สึกว่าเขารักในความดีของคุณ นะคะ เขาเนี่ย8ดาบ แล้วก็ The Fool เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาไม่อึดอัด เขารู้สึกว่าเขาเป็นอิสระ นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองนะ แล้วก็อยู่กับคุณเนี่ยเหมือนแบบ มันเหมือนมีการเดินทางมันมีการ active มันมีความ active อยู่ตลอดเวลานะคะเขาส่องคุณเนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหึงหวงอะไรนะแต่แบบเหมือนเขาชอบดู เขาเรียกว่าอะไรพฤติกรรมหรือปรากฏการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเพราะเขารู้สึกว่า ดูคุณแล้วมันสดใสนะคะมันใจฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาชอบดูคุณประมาณนั้นแล้วก็อยู่กับคุณแล้วมัน happy มันเป็นตัวของตัวเองนะคะนี่คือสิ่งที่คู่ครองของคุณในอนาคตนะเขาชอบแล้วกันในตัวคุณนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กันขอบคุณมากๆเลยจ้า